สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมีงานออนไลน์มาใหม่มาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ เว็บนี้มีชื่อว่า Shopping Mall นะคะ ส่วนวิธีการสมัคร เดี๋ยวแอดจะสอนนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะ ช่องแรกนี้ให้เราใส่ID Line ของเรานะคะ เพื่อที่ว่าแอดมินระบบจะติดต่อเราได้ง่ายขึ้นนะคะ ช่องที่2นี้ให้ใส่ชื่อยุทธของเรานะคะ จะเป็นตัวเลขและตามด้วยภาษาอังกฤษก็ได้ หรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษตามด้วยตัวเลขก็ได้ค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะให้ใส่รหัสผ่านนะคะ ช่องนี้ก็ให้ใส่รหัสผ่านเช่นกันนะคะ จากนั้นก็ให้กดตรงนี้เลยนะคะ กดลงทะเบียนได้เลยนะคะ จากนั้นระบบก็จะพาเราเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ อันนี้แอดทำหน้ามาไว้ข้างหน้าแล้วนะคะ พอเข้าสู่ระบบนะคะ อันนี้แอดเข้าใช้งานผ่านโคมนะคะ มันจะมีให้เราแปลภาษานะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงจุดไข่ปลานี่นะคะ เราสามารถเลือกเพิ่มหน้าได้แล้วก็แปลภาษาได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ อันนี้แอดทำหน้ามาไว้ข้างหน้าจอแล้วนะคะ จากนั้นเมื่อเราสมัครแล้ว บางคนตรงนี้ยังเป็น0 บาทนะคะ จากนั้นให้ทุกคนติดต่อแอดมินนะคะก็คือตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่สะดวกที่สุดเดี๋ยวแอดจะทิ้ง ID Line ให้เพื่อนๆไปแอดสอบถามกับแอดมินเลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ลิงก์สมัครด้วยนะคะ ส่วนใครสนใจที่อยากจะทำเว็บนี้นะคะ คือเขาให้เครดิตฟรี 2,000 นะคะสำหรับใครที่ติดต่อแอดมินไปแล้ว และทางแอดมินให้ยอดเงินมาตรงนี้แล้ว 2,000 นะคะ จากนั้นให้ไปตั้งค่าที่ข้อมูลส่วนตัวนี่นะคะ ให้ใส่ ให้ใส่ที่อยู่ลงไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น เกี่ยวกับชื่อของเราแล้วก็เลขบัญชีธนาคารนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ถอนนะคะ ก็คือให้ตั้งค่าตรงที่อยู่นี้ไปก่อนแล้วก็ทำงานไปก่อนนะคะ เว็บนี้ถอนขั้นต่ำ500 บาทนะคะ ส่วนยอด 2,000 นี้จะถอนไม่ได้นะคะ จะถอนได้ก็ต่อเมื่อ ยอดเงินเกิน 2,000 ไปแล้ว อาจจะเป็น 2,500 อย่างเงี้ยก็เราก็ถอนได้ 500 นะคะ เข้าบัญชีธนาคาร ส่วน เว็บนี้เป็นเกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้านะคะ แต่เราไม่ได้สั่งซื้อจริงนะคะ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ ให้ใส่ที่อยู่ตรงนี้ไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สบายใจกลัวว่าจะแบบเป็นการสั่งของจริงอย่างเงี้ย ก็สามารถใส่ที่อยู่ปลอมได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ที่อยู่จริงก็ได้นะคะ ส่วนวิธีการทำงานนะคะ วิธีการทำงานก็คือ ถ้าเราได้ยอด 2,000 ตรงนี้แล้วนะ ให้มากดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงรูปมือเนี่ยค่ะ กดเข้าไป มันก็จะมาหน้านี้นะ จากนั้นให้เพื่อนๆกดตรงนี้ค่ะ มันก็จะหมุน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 แล้วเราก็รอนะคะ ก็จะเป็นรายการขึ้นมา เราก็กดตรงนี้เลย เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะ ตอนเข้าสู่ระบบนะคะ มันจะมี ตัวหนังสือที่เป็นภาษาจีนตอนที่เพื่อนๆเข้าสู่ระบบนะคะ มันจะอยู่มุมประมาณนี้ค่ะ อยู่มุมประมาณนี้ ให้เพื่อนๆเลือกเปลี่ยนภาษาได้นะคะ แล้วก็กดทำซ้ำอย่างนี้จนครบ 60 ครั้งนะคะ 60 ครั้งระบบก็จะมาสุ่มจ่าย เราก็จะได้ค่าคอม อันนี้เราจะได้ค่าคอม 2.55 บาทนะคะ ก็ถือว่าเขาให้เยอะนะคะ ต่างจากเว็บอื่น เว็บอื่นก็ถือว่าได้น้อยอยู่นะคะ เว็บนี้ก็ให้เยอะ เขาก็แจกเยอะนะคะ ส่วนการถอนเงินนี้ถอนขั้นต่ำ500 บาทนะคะ แอดก็ยังไม่เคยถอนเหมือนกัน เพราะแอดก็เพิ่งทำนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองทำเว็บนี้ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครแล้วก็ ลิงก์ไลน์ของแอดมินระบบนะคะ สมัครเสร็จแล้วก็แคปรูปแคป ID ส่งให้แอดมินแล้วก็บอกว่า ขอรับเครดิตฟรี 2,000 นะคะ สักพักแอดมินเขาก็จะเติมให้เรานะคะ เราก็เริ่มทำงานได้เลยค่ะ ทุกวันเราก็เริ่มทำงานได้เลย สะสมจนยอดถึง 500 บาท แล้วก็ถอนเข้าธนาคารนะคะ วิธีการทำงานของเว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ก็คล้ายๆเว็บอื่นนะคะ ที่เป็นงาน คว้าคำสั่งซื้อสั่งบิลอย่างนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนใครที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เว็บนี้แอดขอแนะนำให้ทำฟรีไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนกันนะคะ เพราะว่าเป็นเว็บมาใหม่เนาะ แล้วก็ทำฟรีไปก่อนแล้วกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ